กองกำลังมารับหน่อย โดนจับอยู่ทางโรงเหล็ก ขอด่วนเลยใครก็ได้ที่ว่าง
ฮะพี่จุกพี่พูดอะไรอ่ะ
มารับหน่อยมารับหน่อยโดนจับโดนจับ
ที่ไหนนะพี่
ตรงโรงเหล็กโรงเหล็ก มารับหน่อย
แหมแหมไอ้เหี้ย
เอาเอาใส่รถเลย
ไอ้สัตว์กูก็นะโมทางตรงบางตาไปเหอะไอ้เหี้ยมันวิ่งไม่ได้หรอกครับมันวิ่งไปมันก็โดนอยู่ดีเชื่อผมดิมันวิ่งไปไหนไม่ได้แล้วมันล้อผมแล้วไอ้เหี้ยแผนนี้มันใช้ไม่ได้ว่ะแผนหยุดรถแบบหยุดรถแบบแล้วแล้วแบบกลับขับกลับอ่ะไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะไอ้คันนั้นน่ะมันหืมมันเป็นเพราะผมนี่แหละมันที่ผมขับวนน่ะขับวนขับวนไปวนมามา
เอาไป
มันโทรมาแล้วมันโทรมาแล้ว
เฮ้ยเคสนี้ต้องคุมดีๆนะมึงคุมดีๆเอาลูกทรงลูกซองคุมเลย
ฮัลโหล จระเข้เอาหมอมาสอนอหน่อย
น่าจะดื้อ
เอาเอาเลยครับ
ดื้อรั้นอ่ะ
แต่วิ่งค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขโมยขโมยเธอเอาศพออกไปเธอเอาศพออกไปศพนึงเอาศพไปห่างก่อนอยู่เฉยค่ะ
เอาผมยอมแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม
อยู่เฉยค่ะอยู่เฉยค่ะอยู่เฉยค่ะ
อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิ
เฉยๆอยู่นิ่งๆเอาปืนจ่อไว้
Stop
เอาแล้วไปอยู่เฉยตรงไหนเนี่ยอยู่เฉยแล้วเนี่ย
อยู่
ไม่เฉยไม่เฉย
นี่แหละขออนุญาตตรวจค้นนะคะ
Stop
อันนี้เรียกหมอยังครับ
and you get
เรียกแล้วค่ะ มีเงินแดงสองร้อย
อิลิกพ่อมึงไหมเนี่ยอิลิกพ่อมึงไหมเนี่ยอิลิกอิลิก
พ่อป้าป้าไงป้าผม
ไม่ใช่ก็มึงดูหน้าดิเหมือนนะ
เหรอ
เออ
เฉยเชี่ยแม่งพลาดไอ้สัตว์เลย
เออเธอ เงินแดงมา
ควยพลาดอย่างง่ายเลยเหี้ยแม่ง
ครับ
เก็บเงินแดงมาค่ะ
อะไรนะครับ
เก็บเงินแดงให้หน่อยค่ะเก็บเงินแดงให้หน่อยเงินแดงสองร้อย
คลิปยังไงครับคลิปเลขยังไงอ่ะอ่ามาได้ได้ครับ
อย่าเดินนะคะ เดินอีกถ้าเดินอีกก้าวเดียวยิงเลยนะคะ
ก็ไม่เดินแล้วกำลังจะคลิปให้เนี่ย
ส่งมาค่ะ
F หกแล้วก็ ซี พี อาร์ โอเคสไลด์สไลด์
ให้แล้วครับ
ยังค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้ไปแล้วผมคลิกไปแล้ว
ร้อยคนตัวนะครับ
มาแล้ว
คลิกไปแล้ว
คนตัวเลยคนตัวเลยเจ๊
อย่าเพิ่งนะคะ
คลิกไปแล้ว
คนเนี้ยเจ๊คุณคุณนะคนเนี้ย
เว้ยทำลายหลักฐานทำลายหลักฐาน
ทำลายอะไรมันจะทำลายยังไงก็คลิกไปแล้ว
ทิ้งเหรอ
ค่ะทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งทิ้งอะไรครับไม่เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าผมเป็นคนกิฟให้ผมเอามือให้ไปแล้วอะ
ให้ใครไปให้ใคร
ให้ใครให้ใครให้
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินใจเย็นใจเย็นเสื้อน้ำเงินให้เสื้อน้ำเงิน
หัวสีอะไร
ผมไม่รู้เขายืนอยู่นี่เอ้าคนผมจะไปรู้หรอ
เจ๊ก็ทำเลยทำลายหลักฐาน
ทำเลย
ไม่ทำลายหลักฐานคือมันต้องทิ้งไม่ใช่หรออันนี้ผมกิฟไปแล้วนะ ผมกิฟให้ไปแล้วนะ เอ้าผมจะรู้หรอก็เอ้ายืนกันอยู่ห้าคนก็หาเอาดิ
อ้าวก็มันไม่มีอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าก็ผม ถ้าผมกิฟก็คือผมต้องกิฟดิ
คนดูหน่อยครับในกระเป๋าใครมีเงินแดงบ้างครับ
เออก็คนดูดิผมให้ไปแล้วอะ
ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีก็คือเขาทิ้งนะครับ
ไม่ได้ทิ้งถ้าทิ้งมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอทิ้งมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอนี่
ไม่
นี่ไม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 ่ทิ้งมันจะเป็นรูปอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยมันจะยืนอยู่เฉยๆไม่ใช่เหรอแต่อันนี้ผมกิฟนะ ไม่ได้ทำลายนะครับ
หลักฐาน
ทำลาย
เอาเลยเจ๊
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เก้าพันสิบนาทีจะประกันไหมคะ ประกันเวลา
ผมไม่ได้ทำลายนะ
ประกันเวลา
ไหมประกันไหม
ไม่ประกันเรื่องอะไรผมไม่มีของ
ประกันเวลาไหมคะ
ไม่มีของอะไรไงสองร้อยไง
สองร้อยอะไรไหนล่ะ
แดงสองร้อยไง
ต่อหน้าตำรวจเลย
เออ
ประกันเรื่องอะไรไม่มีของเลยนะ
ตอนนี้โดนทำลายหลักฐานแปดพัน
ทำลายอะไรก็คืนไปแล้ว
จะประกันไหมจะประกันไหมจะประกันไหม
แปดพันหลบหนีหนึ่งพันแล้วก็เงิน
ประกัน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 
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
เฉยๆเป็นหนึ่งหมื่นนะคะหนึ่งหมื่นสิบนาที
เอาผมหันหลังเข้าเลย
นะคะ ก็เหลือหนึ่งหมื่นห้าร้อย
เออดีละ
กับติดคุกห้านาทีนะคะ
เกือบจะได้
ไม่
เกือบเกือบจะ
ไม่ไม่แล้วเงินแดงอ่ะไม่ไม่ไม่แล้วเงินแดงอยู่กับใครไม่รู้นะแล้วมันหมกไว้นะไอคนที่เอาไปอ่ะผมไม่รู้นะอ่ะผมพูดตรงๆเลย
มีเอาอยู่เฉยๆอยู่
อ่ะผมพูดตรง
ๆก็อยู่เฉยๆก็อยู่เฉย
อยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆจะทำคดีเนาะ
ๆผมพูดตรงๆผมพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆนะว่าเงินแดงนี่แบบ
อยู่ซื่อ
เงินแดงอ่ะเงินแดงที่ผมให้ไปอ่ะ
อยู่ซื่อ
อ้าวมันหิวข้าวนั่นแหละ เรียกหมอมาเรียกหมอ
พี่จุกเป็นไงบ้างเนี่ย
แม่งไม่เอาเงินเลยแม่แม่งไม่เอาจับอย่างเดียวเลย เงินเรียบเงินเมื่อกี้เงินผมกิบไปผมกิบให้หมอแล้วหมอเนียนไปเลยนะเมื่อกี้หมอสองคนเมื่อกี้ไปถามหมอได้เลย
ไปกิฟให้หมอ
ไปค้นดิไปค้นดิแล้วเอาแล้วทำไมหมอหนีอ่ะแล้วทำไมหมอหนีอ่ะ
หมอเขา
ไปค้นหมอดิ
หมดหน้าที่หมดหน้าที่
ไม่แล้วหมอเขาเอาเงินแดงไปแล้วเขาเนียนไปเลยนะเขาเอาของมาเวียงหมายไปนะ
ทำคดีมาทำคดีมาทำคดี
แล้วเงิน
กูเหมือนจอห์นวิกอะตอนนี้เหมือนจอห์นวิกอะ
ตำรวจหรือเปล่า
ไม่ก็จะไปค้นก็ไปค้นตามหมอดิค้นหมอดิ
หยุด
ไม่ทำไมอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ดื้อไง
หยุดยิงมาเรื่อยๆนะไม่หยุดยิงมา
ก็ยังไม่ได้ยิงอะไรเลยอ่ะ
ดื้อไง
ดื้อก็คุณดื้อไงครับคุณ
ดื้ออะไรก็ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
เนี่ยอยู่ไม่นิ่งไงไม่นิ่งไง
ไปอยู่คนหัวชมพูน่ะเห็นไหม
อยู่อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
ชอบโดนล็อกใช่ไหมเดี๋ยวเคยโดนล็อกมือแล้วทำ
อ่าไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วอ่ายอมแล้วยอมแล้ว
โดนล็อกมือแล้วทำคดี
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
พี่ไก่อ่ะไม่มีใครทำพี่ไก่อ่ะทำเลยทำเลยพี่ทำเลยครับ
เราอาจจะต้องใช้แผนเซตกังยีครับพี่
อะไร
กูเหมือนจอห์นวิกอะตอนเนี้ยเหมือนจอห์นวิกอะ
ทำคดีเลยเนี่ยทำคดีเลย อีกคนนึงอ่ะทำได้เลย
เหี้ย
เรียบร้อย เห็นชื่อกันนะทุกคน
เฮ้ยมันลุมมันลุมมันลุมพี่ทั้งสอนอเลยมันเอาพี่สิบคันอะสิบคันอะลุมกระทืบพี่อะ
เหรอ
เออเหมือนมันว่างอะ
เขาเกือบจะเอาไม่ลง
ถึงว่าเหรอพี่ผมขายขายยาไม่โดนเลย
มันไล่กี่คันอะมันไล่กี่คันอะมันไล่พี่เป็นสิบเลยนะ
มันมันแค้นพี่หรือเปล่าพี่จุก
นี่รู้ว่ามันไล่เป็นสิบอะเสียเงินให้แก๊งห้าแสนโอ้ก็ใจเย็นดิรอบแรกเอง
ตกงั้นผมว่าแท็กน่าจะไม่ไหวละพี่ไอ้ผมว่าซีแปดไม่ไหว
เฮ้ย map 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 โดดคุกพี่บักอะมันไอไอรั้วอาหายอะมันเดินออกได้เลยปะที่โดดรั้วที่โดดโดดออกคุกอะเหมือน map ไม่โหลด
บักหรือเปล่าพี่เดี๋ยวโดน
ใช้ map ไม่โหลดเหรอครับ
ไหนครับพี่
ที่โดดคุกเนี่ยที่โดดคุกเนี่ยที่โดดคุกอะนี่เหรอ
พี่ครับเรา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 พี่ในบอลมีใครว่างมาได้ไหมครับเผื่อโดดโดดคุกอะครับ
มันไม่มีใช่ครับอ่ะมันไม่มีเหรอนึกว่ามี
ได้ประกันไหม
ไม่ไม่ได้ประกันมันบอกว่าโดนห้านาที
มึงขายยาอยู่อ่ะไปรับดิ
เอาใหม่ไปได้เอาผมเชื่อผมไหมเชื่อผมไหมว่ารอบรอบรอบสองเนี่ยมันมันผมจะไม่พลาดให้มันแล้วผมเริ่มรู้แล้ว
เดี๋ยวพวกผมเหินเข้าไปพี่เนี่ยเดี๋ยวผมเหินเข้าไปพี่
ไหนพี่ชายอยู่หอไหนครับผมผมวิ่งมาหอสี่แล้วครับพี่
หอหกหอหกหอเต่าแตก
ใช่ครับหอตัวแตกนะ
เอาแท็กเหรอครับแท็กมันดีเหรอครับ น้องมันใช้หรือเปล่า
นะครับพี่ชายผู้ผู้พี่ชายอยู่ไหนกันนะครับพี่จุก
น้องมันใช้เปล่า เสาหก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 
กับเพื่อนเลิฟ
เสาหกครับ
โอ้โดนตัดสายว่ะโอ้เว้ยแม่งโดนหญิงตัดสายเฮียเซ็งว่ะ
ไงครับฮัลโหล
ฮัลโหลหนูพี่โดนพี่เข้าคุกอ่ะ
อ่ะฮะ
พี่เข้าคุกอ่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
จุกพวก พี่จุกรับสวัสดิการยังครับ
หนูไม่หนูหนูจะท้อไหม
พี่โจก
คนติดคนติดไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งได้ปะ
มิตี้ขาดสี่น่ะ
พี่เข้าคุกนะตอนเนี้ยพี่ทำผิดพี่ขอโทษที่พี่ทำผิดนะพี่ไม่ได้ขายยา พี่ทำไปว่าสังคมมันบีบ
โอเคครับ
พี่จุกอุ้มผมหน่อย
หนูห้ามท้อนะ
เกือบจะได้ลืมตาอ้าปากแล้วครับตอนนี้หลับตาลงนอนอย่างเดียว
สู้ๆครับพี่เดี๋ยวก็ออกมาแล้วแล้วพี่ก็ทำเหมือนเดิมครับ
โอเคไม่เป็นไรหนู อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ไป
โทรหาลิลลี่เองโทรหาวิลลี่ไอ้เดี๋ยวนั่นแหละ
พี่โยขับเลยพี่
โดนชนขอซ่อม
พี่พี่ว่าพี่ไม่รอดว่ะ
ที่นี่ที่นี่ที่นี่ชนแล้วขอซ่อมได้ปะ
เองเองขับเลย
เฮ้ยพี่ขับให้ปะพี่ขับให้มา
ได้พี่ขับเลย
ที่นี่ที่นี่ชนแล้วขอซ่อมได้เหรอ
ได้พี่ขอซ่อมขอขอซ่อมเลยบอกขอซ่อมโอ้โหตำรวจ
เห็นปะ
มันไม่ขึ้นนะพี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้เหรอแล้วมึงไม่พูดอะไรปิ้งไก่ตอนกูโดน
ต้องลองขอดูก่อนแบบใจดีขอก่อนอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าไม่มีเลขสอง
ไม่รู้ว่าได้ไหม ได้พี่แต่แบบ
ใครใครขับรถอยู่ครับนี่
เขาจะคืนยัง พี่จุกพี่จุก
อ๋อขับขับดีเลยครับรถดีเลย
อ๋อ แต่อีกสี่สิบวิจะออกแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นออกได้อยู่
อ่า
เนี่ยออกได้แล้วเนี่ย
แล้วเราต้องไปไหนอ่ะไปเลเบลอ่ะ
ก็ก็ออกมาแล้วไงพี่
แล้วเวลาเด้งอ่ะแล้วเวลาเด้งมันเด้งไปไหน
มันไม่เด้งพี่เหมือนจะไม่เด้ง
เจลเด้งอ่ะนะ แล้วเอารถคันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ขายยาพี่
ขายได้อ๋อใช่เหรอคันนี้มีคันเดียวเหรอ
มีคันเดียวพี่
เออเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเอาเอาคันอื่นก็ได้ไม่เป็นไรเมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาดเฉย รุ่นใหญ่ครบด้วย
มีไหมอยากชมอ่ะ
ดูอะไรหนู
ไม่มี
ดูอะไร แล้วบอกไม่เด้งไอ้สัตว์ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะโดนจับเรื่องอะไรอ่ะ
ครับพี่
ฮัลโหล
มีอะไรหรือเปล่าครับพี่
ไม่มีไม่มีฮัลโหลครับว่าไงน้อง
อะไรนะคุณคุณคุณผู้หญิงชื่ออะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
กูผู้หญิงที่อะไรกูเมมเบอร์มึงผิดกูเมมเบอร์มึงว่าลิลลี่ไอ้สัตว์กูรู้ผู้หญิง
ลิลลี่เอ้าเหี้ยเมมอย่างเหี้ยเลยพี่จุกคิดอะไรวะเนี่ย
ก็กูร้อนแล้วกูรู้ผู้หญิงกูลืมกูโทรไปขอกำลังใจ แล้วมึงเมมเบอร์ว่าอะไรแม่งเมมเบอร์ว่าอะไร
เมมว่าไม่ทราบเบอร์
อ้าวมึงไม่เมมเบอร์เหรอมึงไม่อยากจดจำเหรอ
ไม่ต้องจดจำเพราะ
มึงอยากจดจำไหม
อะไรไม่ต้องจดไม่ต้องจด
กูเตือนมึงนะตอนนี้ I don't give a fuck เต็มสล็อต
แล้วไงเอาไหมเอาเปล่าอยากไฟใหญ่
มีมีไม้ผูยังครับมีไม้ผูยังจะเล่นไฟใหญ่
บวกห้า
คนเดียวเหรออันนี้มีหมดแก๊งแล้วนะ ไหวเปล่าไม่ไหวถอนได้นะเอางี้ไม่ไหวไปเป็นครอบครัวก่อนจะได้ไม่โดนกระทืบเดี๋ยวไปกระทืบก็แก๊งก่อนโอเคเปล่า ฮะ เอ เอฟ Junior ใช่แก๊งว่า เอ เอฟ Junior
เอ เอฟ Junior อะไร
เอ เอฟ Junior แก๊งว่า ใช่แก๊งว่า
อะไร
แล้วมึงทำอะไรมึงขายยาเหรอขายยาเหรอ
เออโดนจับเนี่ยติดเล่นไปนิด
เอ้ยไอลิลลี่ไอวิลลี่
ว่ามา
อยากเล่น rematch ว่ะชวนคนเล่น rematch เด้
ชวนดีผมมีพี่อยากเจอกับทีมผมไหมล่ะกองหน้ายูเครนกองขวารัสเซีย
โอ้
ปีกปีกซ้ายอิหร่าน
โอ้ยตัวทีมชาติเหรอ
อิสราเอล
เอามึงเจอแก๊งกูไหมมึงแล้วมึงเจอทีมกูไหมแล้วมึงเจอทีมกูไหมเอาไหม
เอามาดิ
ได้เดี๋ยวรอนั่นเดี๋ยวรอทีมกูตื่นก่อนทีมกูยังไม่ตื่นตอนเนี้ย
ได้พี่เอาบ้า
มึงนะทีมอื่นได้วันหน้า
พันกันในเมืองว่า
เอาดิเอาเอาดิเอาดิมามามา
เอ็มหนึ่งเอ็มหนึ่ง
เอาเอา
ทำเท้า
เอา
เอาไหม
เอาได้เอา
เกมเดียวเกมเดียวเลยนะ
สามเกมตัดสินไม่เอาเกมเดียวแต่สามเกมตัดสินเพราะว่าบางคนอาจจะเล่นไม่เป็นเหมือนกัน
วันไหววันไหววันไหว
ไม่หวั่นไหวครับแต่ไม่ยังไม่เคยเล่นนะ
เอ้ยจับบอลเป็นหรือเปล่า
ก็เตะ
ด้วย
เอาง่ายๆก็เห็นลูกบอลแต่เห็นลูกบอลแต่ให้เห็นมึงกูขอเตะในมึงแทนลูกบอลน่ะ อืม แค่นั้นแหละไปเตรียมมาดีๆแล้วกันเดี๋ยวรอทีม
ลาลาแกงชื่ออะไรนะไอดากีนองกีนองกระเนงกระเนง
อ้าวคนตีเหรอได้กูอัดเสียงไปให้แจ็คนะ
เอ้ยเอ้ย
อัดเสียงให้แจ็คนะคนตีเหรอมึงพูดชื่อดีๆดิมึงพูดชื่อดีแก๊งดี
ๆแต่แต่พี่พี่พี่พูดให้ฟังหน่อยผมเรียกตาม
I don't give a fuck
I don't give a fuck
I don't give a fuck พูดดีได้กูอัดเสียงกูอัดเสียงไม่บ่อยแจ็คแน่มึงโดนแน่
อะไรผมก็พูดตามพี่เลยพี่จู
กูพูดว่า I don't give a fuck
I don't give a fuck
มึงเตรียมทีมมึงเลยเดี๋ยวกูรอทีมกูตื่นก่อน rematch แล้วเจอกัน
ใครบ้างขอฟัง line up
ชนกนันจันลาเจจูเนียร์ ในท็อปรับรับจ็อบ โกนี่น่าจะเป็นเอ่อใครสักคนนี่แหละมีแน่ๆไม่กูจ้างมาแน่ไม่ ดี เค อาร์ ก็กูตัว
อืม
มึงรอเลยกูเอาแน่ ตีแมตช์สามเกมหนึ่ง เอ็ม สามเกมหนึ่ง เอ็ม ใครถึงสามก่อนหนึ่ง เอ็ม
จะจะจะเอาเงินไว้กองกลางก่อนนะ
ได้
การคอนบีด
เอ็ม หนึ่งไม่ผิดอยู่แล้วครับ
กลางใครครับ
ห้าเผา
กลางใครครับ
กลางไอ้นี่ครับกลางเอ่อคนที่เขาชอบกลางเขาชื่ออะไรนะชัยชัยพรอะไรอะที่เขาชอบกลางในใน
พรชัยพรชัย
กลาง
พรชัยบวกหนึ่ง
เดี๋ยวกลางพรชัย
เดี๋ยวกลางพรชัยนะเดี๋ยวกลางพรชัยนะ
ได้กลางพรชัยเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้พรชัยมาสมัคร whitelist ก่อนนะถ้าจะกลางพรชัยอ่ะ
ได้เดี๋ยวกลางพรชัย
พรชัยมากรอก whitelist หรือยัง
มึงทักมาด้วยมึงทักมาด้วยมึงทักพรชัยมาด้วย
เออ
โอเค
ค่ากลางนะพรชัยอ่ะ
ห้าสิบบาทไม่เป็นไรชิวๆห้าสิบบาทพรชัยรู้เรื่องเดี๋ยวกูมาเฮีย
ต้องขับรถไปเอง
นะใครบอกไม่เด้งเนี่ยกูเด้งนี่พรชัยทีแรกเหมือนจะได้เล่นพอเห็น line up อ้าวมึงไม่รู้หรอเด้งอยู่ไอเนี่ยอยู่ลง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 สอนอ
ให้คนอุ้มไว้หรือเปล่า
ไม่ทันแล้วเด้งมาแล้วเบิกรถตรงไหนนะชัด